ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มุกไม่ได้มาในลุคของคุณโฉมโสภา แต่ว่ามาในลุคของมุกดาค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดิดแล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ด้วย จะบอกว่าได้ความรักอันล้นหลามจากแฟนคลับมากๆ คือทำให้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น food truck นะคะ เป็นรถน้ำ ใครหิวน้ำก็มากินได้ค่ะ ก็มีฝั่งนี้เป็น ข้าวหน้าเนื้อ เพียงแค่คุณหิว คุณอยากกินอะไร คุณก็มาสั่งที่นี่ ทุกซุ้มก็จะมี รูปของมุกเป็นอย่างนี้ อันนี้น่าจะมาจาก ยู เอส เอ แน่เลยนี่มุกดา ยู เอส เอ แล้วก็แค่มุก ยู เอส เอ ค่ะ อันนี้คือรูปมุก อันนี้คือแฟนมุก แฟนในจินตนาการ มุกก็ชอบคุณแจ็คสันหวังแฟนๆเขาก็รู้เขาก็เลยแบบ เออ เอามาให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจดีๆ อันนี้แม่จีน อันนี้นะคะ ชัดเจนใครเดินมาก็รู้ว่าเป็นมุกดา เดี๋ยววันนี้นะคะ มุกจะไปถามแฟนๆว่า เตรียมตัวดูละครกันหรือยัง เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซจะ on air วันนี้วันแรกคาดหวังว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้ มันต้องดีมากๆแน่ๆ
ดีแหละ
ขนาดนี้ไม่ดูก็บ้าแล้ว
ค่ะแฟนๆก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซวันนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนในเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซด้วยค่ะ
ดื่มไม่ขับอยากให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยจากสสสค่ะ
จบเส้นทางบันเทิงแล้วเตรียมตัวไปม่วนกับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฉันต้องบากบั่นไม่มีวันท้อใจ ไม่มี